จิบจิบค่ะ ขอเบอร์แรงกว่านี้ได้ไหม
ถ้าไม่ไหวบอกนะครับ
น้ำตา แห่งความ
น้ำตาแห่งความสวย
อะไรที่โดนครั้งแรกมันก็เจ็บเสมอ
พี่หมอพาสวยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมอค่ะ
ดูสิคะ สวยขึ้นกล้องอ่ะ คือจะบอกว่าถ้าอยากสวยแบบแพรรี่อะทุกคน เดี๋ยวต้องคอยติดตามเราจะแบบว่าแอบพามาเจอคนที่มีไอเดียความคิดเรื่องความสวยจริงจังดูสินางสวยขึ้น
ลมระวีชินเนี่ยวันนี้ตื่นแต่งหน้าแต่ตี
แต่ตอนนี้
5 เพราะว่า
สวยสวยนี่อยากให้ดูทั้งชุดขอโทษนะคะทุกคน
มาทำงาน 9 โมง
นี่อพอสค่ะ อันนี้ โหยนางสวยหวานที่สุด ขอบคุณมากนะคะ เราก็จะ
งานไม่ใหญ่
งานไม่ไหวไม่ใหญ่เลยค่ะ
<laughs> ตัวเบาๆมีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็ก แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ่าย TikTok บ่อยก็อย่างเงี้ยนะทุกคน แล้วก็เราก็มาเฉลยว่าคุณแพรรี่ไม่ได้ไปฆ่าโลมาที่ไหนนะคะทุกคน
ความจริงคือหนูว่าผ่าคลอดค่ะ
อ้าว อ๋อ อันนี้ก็คือเราก็คือเป็นการกำจัดขนหนวดคือโลมาเป็น
โลมาที่แปลว่าขน
อ๋อ มันเป็นภาษาบาล
บาลี
ี
เกสาโล
คนเดี๋ยวเราจะดูความจริงว่าแบบ
ความจริง
ว่าเจ็บไหม
ไม่มีแล้วค่ะหนูไม่มีความ
ก็เฉลยแล้วนะคะ แล้วก็รอดูความสวย ค่ะ โอเค ให้หายใจก่อน เป็นไงบ้างคะ ขอกระจกมาให้ดูหน่อย จริงๆ อันนี้ต้องประคบเย็นเลยประคบเย็นเลยก็ได้ค่ะ หลังทำก็จะประคบเย็นหนึ่งมา มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ทำแบบทุกรอบไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เจ็บสุดแล้ว เจ็บสุดแล้วจริง ๆ อันอื่นไม่เจ็บเท่านี้แน่นอน จริง ๆ ชิลกว่านี้เยอะ อันนี้คือให้เจ็บสุดก่อนเลยอะ เราได้รู้เลยว่านี่คือสุดแล้ว ดูสายตา น้ำตาแห่งความ
น้ำตาแห่งความสวย
อย่าเพิ่งไปที่รักแร้นะ จะได้ไม่เสีย ยังไม่ถึงยังไม่ถึง แก น่ารักอ่ะ ไม่หรอกแล้วดันไปโดนอันแรกสุดก็เจ็บแล้ว จริง ๆ ถ้าโดนอื่นก่อนโดนตัวอย่างเงี้ยเอาจริง ๆ มันยังทำใจไง มาแล้วก็รู้ว่าบางจุดอะมันจะเจ็บแต่บางจุดมันก็ไม่รู้สึก โดนอันเจ็บสุดเนี่ยที่สุดแล้วหน้าเนี่ย ไหวไหมคะ
ถ้าไม่ไหวบอกนะครับ
ขาวแล้วค่ะขาวแล้วค่ะ น่ารัก
เสียงดีด้วย
หลังจากแบบทำขนไปโอ้มันอาจจะทำขนไปเกินครึ่งตัวเป็นไงบ้างคะ
ชิลๆมากเลยครับตอนนี้คือแต่งรูปรอเลย
โอ้โห
ชิลมาก
ให้มันได้อย่างงี้
ตรงรูปรอเลยค่ะชิลมากแต่เพื่อความสวยทนได้
นั่นไงเพื่อความสวยต้องทน
ทุกความสวยต้องใช้ความพยายามค่ะ
นี่กลับมาแล้ว
แต่บางคนก็คือไม่พยายามกับความสวยของตัวเองนะคะ
she's back นี่
พยายามกับเรื่องของคนอื่นไม่ได้อะไร
นั่นไงนั่นไง คนที่เขาแบบหลงอยู่ในโซเชียลเราคิดว่าตัวเองคือคนในโซเชียลมันออกมาสู่ความจริงไม่ได้อะอันเนี้ยแพรรี่มีคำแนะนำอะไรไหม
โซเชียลก็คือโซเชียลนะคะโซเชียลคือโลกเสมือนจริงแต่มันไม่ใช่โลกของความจริง
ก็คือจะต้องแบบ
เราชีวิตเรามันมีหลากหลายมิติ
ลองยิงขนดูแล้วจะรู้ว่าโลกความจริงคืออะไร
ใช่มาลองยิงขนดูแล้วจะรู้เลยว่าโซเชียลไม่ได้ช่วยอะไร
ให้ดูคนสวยแบบว่าชิลมากหรือเปล่า <laughs> สวยชิลอ่ะดู นางชิล
เอาอะไรมาเจ็บฮะ แค่นี้
นี่เอ๊ะเมื่อกี้
หนูขอเบอร์แรงกว่านี้ได้ไหม
อ๋อ แพทย์
อ๋อ
แพทย์ แพทย์
ไม่น่าพูดเลยหนูพูดเล่นนะคะ
สวยค่ะคนสวยเขาทำอะไรก็สวย
คนสวยอยู่บนเตียงค่ะ
นี่ แต่วิกนี่ดีจริงๆนะแบบพลิกไปพลิกไปพลิกมาคือไม่หลุดอะไม่ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนทรงเลย
สวยคือสวยค่ะจบ ผมพอดีว่าใช้ครีมดีอะค่ะมันก็ผมมันจะมีน้ำหนักมันจะแบบ
อ๋อ ก็เลยอยู่ติดทน
มาขนาดนี้แล้ว
นี่
มันเจ็บ
ท่านี้ดูนอนสบายมากเลยนะคะมีจีบไว้ด้วยมือด้วยอะคืออะไรอุ๊บอิบเหรอคะ อุ๊บอิบอ่ะอุ๊ย love นะ
君の虜になってしまう。
ให้ ดูสิ
อะไรที่โดนครั้งแรกมันก็เจ็บเสมอ
นี่ <laughs> อะไรที่โดนครั้งแรกก็เจ็บคิดไม่ถึง
หมายถึงโดนหักหลัง
โอเค
โดนหลอก
โดนหลอกหนีบ
หนูจะทำตามที่พี่แนะนำทั้งหมดเลยขาหนีบด้วย
ขาหนีบจักกะแล้หัวนมเนี่ย
หนูจบที่นี่เลยนะโอเคนะ
ได้เลยโอเค
รับปากแล้ว
จัดให้จัดให้
หนูจะสวยครบจบที่ลมรวินนะ
ได้เลยถ่ายไปแล้วเนี่ย ดีใจดีใจที่สุด ในที่สุดนี้ก็เราก็จบแล้วนะคะกับขนทั้งตัว
เลเซอร์ขนเหรอคะ จิบจิบค่ะ
นี่ สวยๆกัน
สวยแบบผู้หญิงไม่มีโป๊ะขนสักเส้นก็ไม่มี
นี่
ขนจ้าลาก่อน
อ่ะขอดูหน้าผู้พิฆาตโลมาหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไปรับสิ่งซะนะคะ